ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านเดี่ยว Luxury ใกล้กับ Community Mall นะคะ ใกล้ขนาดที่ว่าเดิน1ก้าวถึงเลยค่ะ
ครับผมจุดเด่นของโครงการนี้ครับก็คือเราสามารถเลือกวัสดุเองได้ตามคอนเซปต์ของตัวโครงการนี้เลยก็คือ Customize Your Own Home ครับ
ถ้าจะแปลง่ายๆนะคะ ก็จะเรียกว่าบ้านสั่งสร้างนั่นเอง นั่นหมายความว่าคุณสามารถเลือกปรับเปลี่ยนของภายในได้เกือบทุกอย่างนะคะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเขาถึงจะสร้างบ้านจริงขึ้นมาค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับโครงการอื่นเลยนะครับก็คือคุณจะต้องเลือกบ้านโอนบ้านให้เสร็จเรียบร้อยครับแล้วค่อยถ้าไม่ชอบอันไหนเนี่ยก็จะรื้อแล้วก็ต้องหาวัสดุมาใส่แทน
โอ้อันนี้ดูยากไปนะคะ ที่นี่เขามี 3 step ง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็คือคุณเลือกแบบบ้านก่อน อย่างที่ 2 เลือกแปลงที่ดิน และอย่างที่ 3 ก็คือเลือก Material Pack ค่ะ
ครับผมคลิปนี้เราไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดตอนท้ายของคลิปนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาข้อมูล3อย่างมาเปรียบเทียบกันเลยก็คือเราไปซื้อบ้านตามโครงการอื่นที่มันเปลี่ยนอะไรไม่ได้อย่างที่2คือเลือกโครงการที่นี่ครับเป็นแบบ customize แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหาที่ดินแล้วก็มาปลูกสร้างบ้านครับ
ค่ะ ซึ่งรับรองนะคะว่าคุณจะไม่เคยเห็นลักษณะการเปรียบเทียบแบบนี้ที่ไหนเลย อยากให้ลองติดตามกันดูค่ะ
ครับ วันนี้เราจะพามาดูโครงการ NIRVANA BEYOND Bangna-Att U Park กันครับ
กีวินบอกใช่ไหมว่าบ้านนะอยู่ใกล้ At U Park จริงๆมันไม่เรียกว่าใกล้นะมันเรียกว่าบ้านนะอยู่ใน At U Park เลยเพียงแต่ว่าเขาจะมีการแบ่งพื้นที่กันอย่างชัดเจนนะคะ
ครับผม
มีการกั้นรั้วแล้วก็ประตูเนี่ยเอาไว้ชัดๆเลยทำให้บ้านเนี่ยยังคงความ privacy ได้อยู่ค่ะ
ครับผมถ้าพูดถึง Community Mall นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือจะเป็นร้านอาหารซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีหลายร้านเลยอย่างข้างในนะครับก็จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นซูชิชื่อร้านอิซามุครับถ้าด้านข้างเนี่ยจะมีบุฟเฟ่ที่เป็นร้านคิงคองอันนี้ก็ดังเลยแล้วก็จะมีร้านอาหารจุ๊กจิ๊กอีก 2-3 ร้าน KFC ครับข้างหน้าก็มีครับ
เปิด 24 ชั่วโมงด้วย ค่ะ แล้วก็ถ้าสายสุขภาพนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร healthy เนี่ยอยู่ด้านในเลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยค่ะ
งั้นนะเราเลือกร้านนี้ก่อนขาวๆนี่คืออะไร
ค่ะ
ครับที่ At U Park นี่ครับเขาจะมีร้านไฮไลท์เลยนะครับอยู่หลายร้านเลยแล้วก็ร้านนี้ที่เรากำลังนั่งกันอยู่นะครับคือคาซาลาแปงก็จะเป็นร้านอันนึงเลยที่เป็นร้านท็อปฮิตของที่นี่เลยครับเขาจะตั้งไว้อยู่ข้างหน้าเลยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยครับเป็นสายพวก cafe hopper นะครับจะรู้จักร้านนี้กันดีอยู่เลยครับคาซาลาแปงนะครับก็จะมีอยู่10สาขาใหญ่ละแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอีกสาขาใหญ่หนึ่งนะครับที่สวยมากอย่างชั้นบนนะครับที่เป็นชั้นลอยนะครับเขาก็จะทำเป็น co-working space ให้มานั่งเล่นกันได้นะครับ
ที่นี่นะคะก็เรียกว่ามีร้านที่หลากหลายมากเลยพี่วินอยากทำอะไรบ้างที่นี่
ถ้าสมมติว่าพี่อยากจะส่งพัสดุครับ
มีเคอรี่ให้ค่ะ
ถ้าพี่อยากจะซ่อมรถอ่ะ
มีบีควิกให้ค่ะ
ส่งชุดสูทไปซักอ่ะ
มีคลีนเมดให้อยู่ชั้นใต้ดิน
เฮ้ยมี ครบทุกอย่างเลยสมมติว่าพี่อยากจะออกกำลังกายแบบมีเทรนเนอร์ครับอยากรับเบิกละ
คือจริงๆอ่ะที่โครงการเขามีฟิตเนสให้แต่ว่าถ้าพี่วินอยากจริงจังแบบมีคลาสเตรียมต่อยมวยมี personal trainer อะไรเงี้ยที่นี่มีฟิตเนสให้ที่ชั้น3 ค่ะ
สมมติว่าตอนนี้พี่เริ่มของขาดแล้วอยากซื้ออุปกรณ์วิ่งเทรล
อวารินเลยค่ะ
โอ้มีอวลินเลยเหรอในร้าน่นี้พี่เคยซื้อครับถ้าพี่อยากจะไดร์กอล์ฟนะครับ
ใช ไดกอล์ฟที่นี่มันไม่มีสนามกอล์ฟอยู่แล้วแต่ว่าแถวเนี้ยมีสนามกอล์ฟมากมายก็เลือกได้เลยค่ะที่ไหน ขอแบบยากๆหน่อย
สมมติว่าพี่อยากจะซื้อของสดตอนตี
<laughs> ค่ะ
3ครับ
โอ้คิดว่าจะไม่มีใช่ไหมที่นี่มีฟู้ดแลนด์มีถูกและดีเปิด 24 ชั่วโมงเลยหรือถ้าไม่สบายนะก็ยังมีร้านขายยาที่เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
อยากกินกาแฟตอนตี 3
โอ้โหมีสตาร์บัคให้ตอนตี 3ตี 4มาเลยอยากกินไก่ทอดไหมล่ะตี 3ก็กินได้
เดี๋ยวเป็นเก่า ครับสมมติว่าตัดผมตอนตี 3
ตัดผมตี 3ทำไมก่อน คือตัดผมอะเวลาปกติมีตี 3ไม่มีค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเวลาปกติก็ได้อยากตัดผมน้องหมา
ตัดผมน้องหมามีแบบเพชรคลับขายของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะ
ไปแบงก์ไปทำธุรกรรม
จริงๆอะเดี๋ยวนี้เขาทำธุรกรรมผ่านมือถือกันแล้วไงแต่ถ้าเกิดเรื่องที่จำเป็นต้องทำเคาน์เตอร์อย่างแลกเงินอะไรเงี้ยที่นี่มีซูเปอร์ริชให้
อยากไปดูหนัง มีไหม
ไม่มีที่นี่มัน community mall มันจะมีโรงหนังได้ไง
ซื้อโซฟาเข้าบ้าน
คือถ้าพี่จะซื้อโซฟาใช่ไหมไปแบงค์ดูหนังก็10 นาทีขับรถไปเมกะก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อโอเคงั้นถ้ารอบๆข้างนี้ก็คือเมกะนี่ก็ใกล้เลยสะดวกอุดมสมบูรณ์มากครับ
ใช่ค่ะแถวนี้รายล้อมไปด้วยห้างดังมากมายค่ะ มาดูในส่วนของทำเลกันบ้างนะคะที่เนี่ยเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวที่ติดหน้าถนนนะคะเป็นบางนาตราดขาออกเมืองแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเข้าเมืองเนี่ยจริงๆง่ายมากเลยเพราะว่าด้านหน้าโครงการมีสะพานกลับรถอยู่แล้วถ้าจะขึ้นทางด่วนนะคะก็ใช้สะพานเดียวกันเนี่ยแหละก็จะเป็นใช่เป็นทางด่วนนะคะเส้นบูรพาวิถีก็จากตรงนี้ยิงยาวไปถึงชลบุรีได้เลยค่ะ
ครับ ที่อยู่ข้างหน้านี้ ครับผมถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากไปสุวรรณภูมินะครับแค่ออกจากโครงการเลี้ยวซ้ายไปนิดนึงเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งถึงนะครับไม่เกิน10 นาทีนะครับและขาออกจากสุวรรณภูมิเนี่ยเขาก็จะมี outlet อันนึงดังๆเลยก็คือเซ็นทรัลวิลเลจในนั้นเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้านู่นนี่อาหารให้เลือกเยอะเลยครับ
เคยไปยังคะ
นี่เลยครับเสื้อตัวนี้เลย
ค่ะถ้าพูดถึงมอนะคะแถวนี้จริงๆรายล้อมด้วยมอดังมากมายนะคะถ้ากลับรถเนี่ยก็จะเจอ Market Village ละใกล้กันก็เป็นเมกะบางนานะคะ
ครับ
เยื้องหน่อยก็จะเป็นเซ็นทรัลบางนาละค่ะขับรถต่อไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นแยกบางนาละตรงนั้นนะก็จะมีทั้งพิรัตทาวเวอร์ทั้งไบเทคเยื้องๆกันนะคะก็จะเป็นแบงคอกมอลล์ที่กำลังสร้างอยู่ค่ะ
อันนั้นนี่จะเป็นไฮไลท์ของถนนเลยครับ ครับผมในส่วนโรงเรียนนานาชาติแถวๆนี้จริงๆจะมีเยอะมากแต่ก็จะมี2อันเลยที่เด่นๆก็คือโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนอันนี้ก็จะอยู่แถวๆเมกะบางนาครับในขณะที่อีกอันหนึ่งเป็นโรงเรียนใหม่เลยครับชื่อเวอร์โซก็อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นของกลุ่มธนาซิตี้ยูซิตี้แล้วก็ BTS Group ครับ
ค่ะถ้าพูดถึง BTS นะคะตรงนี้ก็จะมีสถานีบางนาแล้วก็อุดมสุขนะคะให้เลือกขึ้นได้ ต่อเดียวเนี่ยถึงสยามได้เลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็มี light rail มาด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็น
อืม
light rail บางนาสุวรรณภูมินะคะ งอกออกมาจาก BTS บางนาเลย แล้วก็จะเข้าสู่สุวรรณภูมิทางด้านหลังนะคะ
ครับอันนี้เขาจะวิ่งตามถนนบางนามา
ใช่ แล้วก็จะสะดวกมากนะคะ เพราะว่ามันจะผ่านหน้าโครงการเราเลย สถานีที่ใกล้ที่สุดนะคะ จะเป็นสถานีกิ่งแก้ว แล้วก็ณตอนนี้กำลังศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการอยู่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวพี่เสริมเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงมันมีเคสอีกอันหนึ่งก็คือถนนแจ้งวัฒนะที่จะมีสายสีชมพูที่กำลังสร้างอยู่ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ย BTS เนี่ยเขาพยายามมากเลยที่จะประมูลอันนี้มาให้ได้ครับหลังจากพอเขาได้เนี่ยเขาก็ทำส่วนต่อขยายเนี่ยลากเข้าไปอีกเส้นหนึ่งขาสุดท้ายเนี่ยเข้าไปที่เมืองทองธานีครับ
อืม
อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความเจริญในพื้นที่ที่ดินของเขาได้เยอะเลยครับ
อืม
ก็ถ้าย้อนกลับมาดูตรงนี้เนี่ยเคสเนี่ยคล้ายๆกันเลยBTS Group เนี่ยเขาจะมีที่ดินที่บอกว่าอยู่ฝั่งข้างๆนะครับของธนาซิตี้แน่นอนเลย light rail เส้นนี้เนี่ยเขาอยากได้มากเพื่อที่จะลากความเจริญมาถึงที่ดินของเขาเลยครับ
ก็คือโรงเรียนนานาชาติเวอร์โซที่พี่วินพูดเมื่อกี้
ใช่ครับ
ค่ะถือเป็นข้อสังเกตที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางส่วนอื่นกันค่ะ
โอเค ได้ครับตามมาด้านนี้ครับ ครับในส่วนกลางของตัวโครงการนี้ครับเขาจะเตรียมห้องด้านซ้ายมือตรงนี้เลยครับก็คือจะเป็นห้องที่เป็นเลาส์จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นก็ในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถจัดเป็นนิติบุคคลได้ครับด้านบนนี่จะมีห้องฟิตเนสซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มองลงมาเป็นวิวสระว่ายน้ำอันนี้ได้เลยแต่อันนี้เนี่ย landscape นี่สวยมากผมชอบครับ
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์อันนึงเลยของตัวโครงการก็คือจะเป็นตัว mailbox ซึ่งอันนี้จะเป็น mailbox ของพัสดุ ถ้ามีของชิ้นใหญ่ๆนะครับนิติบุคคลนะครับเขาก็จะเอาของมาใส่ตามตู้ตรงนี้
อ่า
แล้วก็ ทางลูกบ้านนะครับขับรถมาจอดข้างหน้าเนี่ยเอาคีย์การ์ดมาแตะหรือจะเอาบัตรประชาชนหรือกด password ก็ได้ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมลชิ้นเล็กๆนะคะอย่างจดหมายเนี่ยเขาก็จะไปหย่อนที่ mailbox หน้าบ้านคุณเลยค่ะ
ครับผม
บ้านที่เนี่ยเขาจะมี 3 แบบนะคะไล่ตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ก็คือ
ครับผม
Space Mile แล้วก็ Lux
Space My Lux ครับ
ไล่ตามขนาดมาเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งขนาดที่ดินเนี่ยเขาก็จะอยู่ประมาณ 50-100 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณ 300 ถึงเกือบๆ500 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นน่ะอยู่ประมาณ 19.9 ล้านบาทค่ะ
ครับผมพอคุณผู้ชมเนี่ยเลือกบ้านเสร็จนะครับบ้านแต่ละหลังนะครับเขาก็จะมีที่เขา fix เอาไว้เลยตามแปลงต่างๆอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วก็จะไปเลือกแปลงข้างในได้ข้างในทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่35แปลงครับ
ค่ะจริงๆแล้วอ่ะบ้าน 3 แบบนี้ฟังก์ชันมันค่อนข้างใกล้เคียงกัน อย่างเช่นห้องนอนเนี่ยก็จะมี 3-4 ห้อง ที่จอดรถก็จะประมาณ
ครับ
2-3 คันนะคะ เพียงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกบ้านที่ไซส์ใหญ่ขึ้นน่ะฟังก์ชันพวกห้องนอน living room ต่างๆก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยค่ะ
ครับผมสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือมันจะเป็นบ้านที่เป็นบ้าน3ชั้นแล้วก็ชั้นล่างนะครับเขาก็จะมีโซน maid ที่ก็แยกมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูบ้านหลังใหญ่นี้กันครับ
ค่ะ ดูกันค่ะ
ครับ
บ้านตัวอย่างที่เราจะพามาดูนะคะ จะเป็นแบบ Lux ซึ่งเป็นแบบที่ใหญ่ที่สุดในโครงการเลย ขนาดที่ดินประมาณ 80 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 470 ตารางเมตร
อือฮึ
เป็นแบบเดียวที่ให้ลิฟต์มานะคะ
ครับ
โดยที่เวลาเราพาไปดูก็จะพูดถึงทั้ง Space แล้วก็ Material ที่คุณสามารถ Customize ได้ค่ะ
เริ่มต้นจาก Material ก่อนนะครับ ก็คืออย่างตัวบ้านเนี่ยครับเขาจะมี Material Package เนี่ยครับอยู่ 3 แบบด้วยกันให้เลือก ชื่อที่เขาตั้งไว้คือ Blended Neutral แล้วก็ Splendid ครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง 3 แบบเนี่ยก็แล้วแต่เราจะเลือกยังไง เพราะมันจะมีสไตล์ต่างกัน
อืม
บ้านตัวอย่างทั้ง 3 หลังเนี่ยครับเขาจะใส่เป็น Material ที่เป็น Neutral ไว้ให้เราดู
ค่ะ
อันแรกเลยที่เราจะพูดถึงนะครับ ตรงนี้ที่จอดรถนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็น standard นะครับเขาจะให้เป็นทรายล้าง ทรายล้างเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าไม่ลื่น
อืม
ความแข็งแรงทนทานก็โอเคครับ แต่ถ้า up pack ขึ้นมาครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะติดกระเบื้องแบบเป็นกระเบื้องที่กันลื่นเรียบร้อยแล้ว
ก็ดูสวยกว่า
ลายเป็นลายหินสวยงามครับ
ค่ะ
ครับผมทำความสะอาดง่ายด้วย
แล้วก็ ใช่ค่ะในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะคะตรงนี้เขาก็จะให้เป็นประตู digital door lock มาเลยด้านในบ้านนะคะเขาก็จะให้มาเป็น motion sensor แล้วก็ magnetic sensor ค่ะ
ครับผมถ้าเพิ่มส่วนแพ็กเกจของ Security นะครับก็จะเพิ่มสามารถเพิ่มได้เป็น CCTV ซึ่งเขาจะสามารถติดเอาไว้ตรงที่จอดรถ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือด้านหลังบ้านนะครับ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านบีมลองเข้าด้านนี้พี่จะขึ้นอีกทางหนึ่งคือขึ้นบันไดนะครับ
ได้ค่ะ ต้องทำให้ยากด้วยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะมาดูในส่วนของพื้นที่ในบ้านกันบ้างนะคะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยก็จะเป็นพื้นที่หน้าบ้านซึ่งเขาเอาไว้ถอดรองเท้านะคะสังเกตว่าเขาจะลด step มาให้นะเพื่อกันฝุ่นเข้าบ้านส่วนบริเวณด้านนี้นะคะก็จะเป็นตู้เอาไว้เก็บรองเท้านะคะก็เก็บได้หลายคู่ค่อนข้างจะสะดวกมากเลย ด้านในบ้านนะคะเขาก็จะให้เป็นโต๊ะทานข้าวออกมาประมาณ6ที่นั่งนะคะไฮไลท์ของตรงนี้ก็คือเขาจะสามารถเชื่อมพื้นที่ indoor กับ outdoor ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่นะคะเขาก็จะแถมคอร์ดมาให้กลางบ้านเลยเวลาถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถบาร์บีคิวปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ถัดเข้าไปด้านในเนี่ยเขาก็จะมีทั้งครัวไทยห้อง laundry นะคะแล้วก็ห้องนอนผู้สูงอายุซึ่งมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ
มาแล้วครับ เมื่อกี้ที่ขึ้นบันไดจากด้านข้างครับ ก็สามารถขึ้นไป living room แล้วก็ลงมาตรงนี้ได้ด้วยเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งสำหรับ material package ที่ให้เลือกนะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยลองสังเกตดูที่พื้นนี่ก่อนเลยครับ ก็เขาจะให้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ก็จะเป็นสีขาวเรียบๆก็สวยงามดีครับ ในขณะที่ถ้าเพิ่ม up ขึ้นไปอีก1 step เนี่ยเราจะได้เป็น compressed marble ซึ่งมันคืออะไรครับ
Compressed Marble ก็คือเป็นหินจริง
หินอ่อนหินจริงนะครับเขาเอามาบดอัดแล้วก็ผสมกับโพลีเอสเตอร์เรซินครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอทำออกมาเนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะเรียบมากเลย
เรซิน ค่ะ
แล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยมันจะไม่สามารถไปเกาะอยู่บนผิวได้ครับ
คือมันได้ทั้งความสวยงามของความเป็นหินจริงแล้วก็ได้ความทนทานของการที่เขามีส่วนผสมเข้าไป
ครับผมถ้าเรื่องครัว
ค่ะ ครัวไทยเนี่ยเขาก็จะ แถมมาให้เป็นแบรนด์ RCD นะคะ โดยปกติเนี่ยธรรมดาบ้านนะเขาจะไม่ค่อยแถมครัวกันแต่อันนี้ก็คือแถมแบรนด์มาให้อย่างดีเลย
ครับ
โดยตัว top ครัวเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นแพ็คพื้นฐานมาให้เป็นลามิเนตค่ะ
ครับผมถ้า up ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับครัวตรงนี้เนี่ยตัว top เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหินสังเคราะห์ได้โดยที่ถ้า up ขึ้นมาเป็นตัวสูงสุดเลยเขาก็จะแถมชุดนี้มาให้เลยก็จะเป็นตัว pantry ที่อยู่รวมกับห้องกินข้าวนะครับ
Pantry ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแถมตัว hood กับ hob ให้ด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวอ่างล้างจานด้วยค่ะ
ครับ ในส่วนครัวไทยของที่เนี่ยครับเขาจะเซตเอาไว้อยู่ตรงกลางบ้านเลยซึ่งปกติเนี่ยโครงการทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเอาครัวไทยไปหลบอยู่หลังบ้านนู่นเลยมันก็จะไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าจะดูดีเหมือนกันครับ
ค่ะ ซึ่งเวลาถ้าเราใช้ครัวนี้นะคะ ผัดกะเพราทำอาหารไทยแล้วครัวกลิ่นมันจะฟุ้งกระจายนะคะ อันนี้เขามีบานนี้ให้คือแม่วินจะเป็นคนเปิด อันนี้
เชิญครับ
มันจะเป็น บานที่เขาเอาไว้ระบายกลิ่นนะคะ แล้วก็ยุงก็จะไม่เข้าด้วยแบบนี้เลย
ครับผมตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมที่กันขโมยแล้วก็มีมุ้งลวดด้วย
ค่ะซึ่งอันนี้เขาเป็น
ครับ
item ฮิตซึ่งบ้าน luxury ในเมืองเนี่ยเขาชอบมีมาให้ค่ะ
ครับผมในขณะที่ถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นแพ็ค standard เนี่ยเขาจะให้เป็นบานประตู WPC เป็นบานทึบนะครับซึ่ง WPC เนี่ยมันคือ wood อะไรนะ
พลาสติกคอมโพสิต
โอเค wood plastic composite ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่มันผสมพลาสติกพอมาใช้ตรงนี้เนี่ยโดนแดดโดนฝนอะไรนะครับก็สบายเลยไม่ต้องห่วงปลวกก็ไม่กินด้วย
เป็นบานที่ทนมากค่ะ
ครับผม
ค่ะมาดูในส่วนของผนังกันบ้างนะคะ ที่เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบ standard เป็นฉาบเรียบทาสีขาวนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากปรับเปลี่ยนก็สามารถติดเป็นวอลเปเปอร์แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผมอย่างห้องนี้เนี่ยที่เขาจัดมาให้ดูนะครับ จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุซึ่งจริงๆเนี่ยก็จะทำเป็น living room อะไรก็ได้ห้องน้ำที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับเขาจะทำเป็นประตูบานกว้างเลยถ้าใช้รถเข็นนะครับก็สามารถเข็นเข้าไปได้เลยก็มันเขาจะทำแบบไม่มีสเต็ปครับ
ค่ะ ห้องเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาดีนะคะ ดูโปร่งโล่งมาก อย่างตรงนี้ก็จะมีกระจกเข้ามุมนะคะ หรือว่าประตูก็สามารถเชื่อมต่อกับขอร์ดด้านนอกได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นชั้น2นะคะ ก็จะมีทางขึ้นอยู่3ทางด้วยกัน ทางแรกเนี่ยก็จะเป็นบันไดด้านนอกที่เมื่อกี้พี่วินขึ้นมา
ฝั่งโน้น
อันที่2เนี่ยก็จะเป็นบันไดในบ้าน ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นลิฟต์ค่ะ
ครับซึ่งลิฟต์ที่เขาให้มาครับก็จะเป็นยี่ห้อ Mitsubishi รับน้ำหนัก200โลสามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปได้คนที่เข็นเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ด้วยเหมือนกันโดยที่ลิฟต์ตรงนี้ครับถ้าจะไม่เอานะครับก็ตัดไปได้เยอะเลยประมาณล้านกว่าบาทครับเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปดูที่ชั้น2ครับไปเจอกันครับ
ค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของพื้นที่ชั้น2กันบ้างนะคะ ชั้นนี้ประกอบไปด้วยฟังก์ชันหลัก2อย่างก็คือตัว Master Bedroom แล้วก็ Living Room ตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านเลยนะคะ สังเกตเห็นได้เลยว่าเป็นช่องเปิดเนี่ยเยอะมาก แสงธรรมชาติเนี่ยเข้าตลอดทั้งวันนะคะ เวลาตอนกลางวันก็แทบไม่ต้องเปิดไฟเลย ส่วนด้านนี้นะคะเราก็สามารถวางเป็นโซฟาตัวยาวได้เลยนะคะ ด้านนี้ก็สามารถจัดเป็นทีวีแบบว่า 80-90 นิ้วได้เลยนะคะทำให้พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดรวมตัวของทุกคนในบ้านได้เลยค่ะ
ถัดมาดูฝั่งด้านนี้ครับ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นระเบียงขนาดใหญ่เลย ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยถ้าเปิดประตูออกไปนะครับ สามารถ connect พื้นที่ภายในกับภายนอกได้ ระเบียงเขาเนี่ยเราสามารถเอา outdoor furniture เนี่ยไปตั้งข้างนอก ตรงนี้เนี่ยก็สามารถมองลงไปเนี่ยเป็นพื้นที่คอร์ดที่เป็นส่วนตัวของภายในบ้าน อุปกรณ์ที่เป็นประตูหน้าต่างพวกนี้ครับก็จะให้เป็นแบรนด์ Tostem ตั้งแต่แพ็ค standard ละ โดยที่แพ็คใหญ่สุดของเขาเนี่ยครับเขาก็จะแบบ up spec ขึ้นมาเป็นโปรไฟล์ที่จะมีมุ้งเรื่องลมเรื่องฝนเรื่องความร้อนนะครับก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูห้อง master กันครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Master Bedroom กันบ้างนะคะบริเวณนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคือ Walk-in Closet แล้วก็ส่วนนั่งเล่นแล้วก็ส่วนเตียงนอนตรงนี้นะคะ
ครับ เนี่ยกว้างมาก
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะจัดตัวหน้าต่างมาให้เนี่ยใหญ่เลยนะคะก็คือมุมมองเนี่ยเชื่อมต่อด้านล่างแล้วก็ลมก็โฟลว์ได้ด้วยค่ะ
ใช่อันนี้ก็คือมองก็ทะลุไปขอดตรงกลางนะครับ
ค่ะ
ส่วนพื้นนะครับที่เขาให้มาสเปคของเขาเนี่ยชั้น2ทั้งหมดเลยครับ มันก็จะเป็นพื้นไม้ซึ่งมี3สเปคด้วยกันก็คือจะเป็นพื้นไม้สักที่เห็นอย่างนี้เลย อันที่2นะครับก็จะเป็นพื้นไม้ Engineering Wood แล้วก็แบบที่3นะครับจะเป็นพื้นไม้ SPC ครับ
ค่ะซึ่ง SPC นะคะก็ย่อมาจาก Stone Plastic Composite พูดง่ายๆก็คือว่าหินปูนบวกพลาสติกนั่นเอง ซึ่งตัวพื้นนี้นะคะขออธิบายเป็น layer เลย layer บนเนี่ยเขาจะเป็นฟิล์มที่แบบกัน UV นะคะ ส่วน layer ที่2เนี่ยก็จะเป็นฟิล์มที่กันรอยขูดขีด layer ที่3นะคะจะเป็น layer ของที่เขาจะพิมพ์ลายไว้ให้ ลายเนี่ยมันทำได้ทั้งแบบลายหินลายปูนเปลือยหรือว่าลายไม้ก็ได้นะคะ ส่วนตัวแกนกลางเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหินปูนบวกกับ PVC ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนเลยมันจะดีกว่าพื้นลามิเนตตรงที่มันเรื่องกันน้ำเนี่ยหายห่วงไปเลยครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆตัวกระเบื้องยางแต่กระเบื้องยางเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะหดนิดหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตรงกลางมันจะเป็นพลาสติกแต่อันนี้เนี่ยมันมีความคงทนของมันอยู่ยาวๆเลยครับเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันต่อครับ
ค่ะ บริเวณนี้เนี่ยเราจะมีสิ่งที่ customize ได้นะคะก็อย่างเช่นตัวโถสุขภัณฑ์ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็คเล็กกับแพ็คกลางนะคะเขาก็จะให้มาเป็นของ Inax ที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเลยแล้วก็ถ้าเป็นแพ็คสูงสุดนะคะก็จะให้มาเป็นแบรนด์ Roca นะคะของสเปนแค่ตัวเดียวเนี่ยก็มูลค่าประมาณ 60,000 แล้วค่ะ
ครับผมในขณะที่ห้องน้ำเล็กห้องอื่นนะครับก็จะให้เป็น American Standard แพ็คกลางแพ็คใหญ่นะครับก็จะให้เป็น Inax เหมือนกัน แล้วก็อันหนึงเลยที่พิเศษหน่อยก็แพ็คใหญ่ของห้องน้ำ master นะครับเขาจะให้ลำโพง Bose มาด้วย ตอนนี้เนี่ยก็เปิดเพลงเลยอาบน้ำได้
โอ้ชิลเลยค่ะ
ครับ
ค่ะมาดูในส่วนของพื้นที่ชั้น 3 กันบ้างนะคะ
อืม
เขาก็จะให้ฟังก์ชันมา 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือตัวตรงนี้เนี่ยก็จัดเหมือนเป็นมุมทำงานนะ มุมมองเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับข้างล่างเลย
อ่า
ตรงนี้เขาก็จะทำเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งก็จะมี 2 ห้องห้องน้ำในตัวทั้งคู่นะคะ สเปซเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวาง เรียกว่าถ้าลูกอยู่ก็อยู่ได้จนโตเลยค่ะ
อืม ครับผมแล้วก็สุดท้ายละที่เป็นวัสดุที่เราสามารถเลือกได้นะครับก็จะเป็นประตูตรงนี้ครับซึ่งประตูเนี่ยเขาจะให้ material มา2แบบอันนึงก็คือเมลามีนอีกอันนึงก็คือวีเนียร์ครับ
ไหนประตูคะไม่เห็นมีเลย
นี่ไงครับ
เสกประตูก็ได้เหรอคะเดี๋ยวนี้
อ่าครับ
ค่ะพิมขอขยายความนิดนึงนะคะ ประตูเมลามีนเนี่ยก็คือตัวโครงสร้างหลักเขาจะเป็น MDF กับ HDF ตัวผิวเนี่ยเขาก็จะเป็นกระดาษนะคะทำลายไม้
อืม
ส่วนผิวชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเคลือบฟิล์มไว้เพื่อความทนทานค่ะ
ครับในขณะที่ถ้าเป็นไม้วีเนียร์นะครับวีเนียร์มันจะเป็นไม้จริงเนี่ยหนาประมาณ3มิลเขาก็เอาไม้จริงเนี่ยมาแปะกับบานประตูวัสดุเนี่ยผิวของมันเลยก็จะเป็นไม้จริงไปเลยแล้วก็ดูธรรมชาติมากกว่าเมลามีนครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาสรุปกันนะคะว่าบ้านแต่ละแบบนะคะ สั่งสร้างจัดสรรปลูกเองเนี่ยแบบไหนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างค่ะ
อ่า
ค่ะ ดูบ้านตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวเราจะมาสรุปประเด็นต่างๆให้ฟังกันนะคะ แยกเป็น 3 ข้อ อย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องทำเล
อือฮึ
บ้านที่เนี่ยเขาติดถนนใหญ่บางนาตราด ยังไงขับรถเนี่ยสะดวกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นยังรายล้อมด้วยห้างดังด้วยแล้วก็ในอนาคตนะคะ ก็จะมีรถไฟฟ้าตัดผ่านนะคะ โดยรวมเนี่ยถือว่าทำเลเนี้ยมีศักยภาพมากค่ะ
ครับผมข้อ2นี่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือ Community Mall ที่อยู่ข้างหน้าครับชื่อ At U Park ก็อันนี้เนี่ยเขาจะรวมแบบเป็นทางเข้าเดียวกับทางหมู่บ้านนี้เลยก็อยากจะไปหาอะไรทานข้างนอกซื้อของอะไรก็ง่ายสะดวกครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็น rare item มากๆนะคะ บ้านติด Community Mall นี่หายาก ส่วนอย่างที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นความเป็นบ้านสั่งสร้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูเลยว่าบ้านแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างค่ะ
อือฮึ ครับผมโดยที่เราจะเลือก บ้านมา3ประเภทครับแบบแรกเลยคือโครงการทั่วๆไป
เป็นบ้านจัดสรร
เป็นบ้านจัดสรรแบบที่2นี่ครับก็คือบ้าน customize แบบNIRVANA BEYOND นี่ครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือเราต้องไปหาที่ดินแล้วก็หาคนมาปลูกบ้าน
ค่ะ เราลองกำหนดโจทย์มาดูนะคะให้ดูเหมือนกันก็คือตัวบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดประมาณ
อือฮึ
50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 ตารางเมตร โดยเราจะเทียบกัน 2 เรื่องนะคะ ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องเวลาค่ะ
ครับผมประเภทแรกเลยคือโครงการทั่วๆไปนะครับเราลองไป survey โครงการรอบๆแถวๆนี้ก็มีหลายโครงการเลย ราคาเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 17 ถึง 30 ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ทำเลเลยบางโครงการเนี่ยเข้าซอยไปค่อนข้างลึกบางโครงการเนี่ยก็จะ ไปอยู่บนถนนวงแหวนรอบนอกซึ่งก็จะมีการเข้าออกที่ค่อนข้างยากกว่าโครงการอย่างที่นี่ที่มันอยู่บนถนนบางนาเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี เลนส์ที่ค่อนข้างกว้างหน่อย 80 ถึง 100 ตารางวาเลย แล้วก็บ้านตรงนี้เนี่ยเป็นบ้าน 2 ชั้นทั้งหมดเลยครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเรื่องเวลานะคะถ้าเกิดว่าคุณเลือกบ้านที่โอนได้เลยก็คือไม่ต้องรอนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลือกบ้านแบบที่เขายังสร้างอยู่ก็อาจจะต้องใช่รอประมาณสัก
อือฮึ อ่า น่าจะเป็นปีเลย
1-2 ปีนะคะ
ครับ
ซึ่งข้อดีหลักๆเลยเนี่ยก็คือคุณได้บ้านสำเร็จรูปมานะคะก็ได้ทั้งโครงการปิดมาเนี่ยก็มีทั้งเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่อง Facility เนี่ยได้มาแน่นอนแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือคุณน่ะต้องโอนบ้านก่อนที่จะคิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นใช่บ้านมันก็จะดูแบบว่าช้ำนิดหน่อยนะคะ
บ้านมันจะช้ำใช่ไหมครับถ้าเราจะต้องรื้ออะไรออกมานะครับ อ่า
โดยที่เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกที่จะเปลี่ยนสเปคแล้วอ่ะคุณก็จะต้องเสียทั้งตัวค่ารื้อวัสดุค่าวัสดุใหม่นะคะแล้วก็ตัวค่าติดตั้งซึ่งอันนี้เราก็ลองประมาณให้ดูว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนสเปคให้เท่ากับที่นี่นะคะก็อาจจะต้องใช้เงินประมาณสัก
อือฮึ
2-3 ล้านบาทค่ะ
ครับเพื่อให้เท่ากับตัวท็อปของที่นี่นะครับ
แบบที่2นะคะก็คือเป็นแบบบ้านสั่งสร้างแบบที่นี่เลยโดยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกสเปคแบบที่เทพที่สุดนะคะก็จะอยู่ราวๆ
ครับ
20.9 ล้านบาทค่ะ
อือฮึ การเลือก customize ของที่นี่ครับอย่างที่บอกไปก็คือมันมีแพ็คอยู่แล้วเราก็เลือกตามสไตล์ที่เราชอบ3แบบ แล้วก็แม้กระทั่งเราสามารถเลือกได้ว่า วัสดุแบบนี้ที่เราเลือกมาแล้วนะครับแต่เราเฉดสีเนี่ยเราอยากได้อีกเฉดหนึ่ง ตามสไตล์ตาม feeling หรือตามดวงที่เราเชื่อนะครับเราก็สามารถเลือกได้
ฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ค่ะสิ่งที่เขาเน้นมากๆของที่นี่นะคะก็คือถ้าเกิดคุณซื้อบ้านระดับราคานี้แล้วคุณควรจะได้แบบสิ่งที่คุณถูกใจจริงๆนะคะ
อือฮึ
เป็นปรัชญาเขาเลยก็คือบ้านเนี่ยต้องปรับตัวเข้าหาคนนะคะไม่ใช่คนปรับตัวเข้าหาบ้านค่ะ
ครับผม ครับแบบสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการที่เราจะต้องหาที่ดินแล้วก็ ดีไซน์แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาเองตรงนี้เนี่ยจริงๆอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างประหยัดงบประมาณกว่าราคาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 10-15 ล้านบาทอันนี้ก็แล้วแต่ทำเลแล้วแต่สเปคอะไรเลย ถ้ามีที่ดินอยู่แล้ว ก็เร็วหน่อยใช้เวลาสัก 2-3 ปีนะครับ
ค่ะ
ออกแบบรวมก่อสร้างด้วยแต่ถ้าไม่มีที่ดินเนี่ยต้องหาที่ดินเพิ่มเนี่ยก็ต้องบวกเวลาเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่า option แบบนี้ก็ดูเหมือนจะได้ราคาดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องทำเองแบบทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับ
เลยนะก็คือต้องดิวแบบผู้รับเหมาดิวสถาปนิกเองด้วยก็อาจจะใช้เวลานานด้วยนะคะโดยที่เราเนี่ยก็ list มาให้คุณดูด้วยว่าคุณจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างค่ะ
ครับผมใครไม่เคยสร้างบ้านเองทดลองดูครับ ก็จริงๆอย่างที่นี่ครับเขาทำงานเป็นรูปบริษัทก็จำนวนบ้านเขาก็เยอะใช่ไหมครับ ต้นทุนเขาก็จะค่อยๆเฉลี่ยกันไปพนักงานเนี่ยเขาก็จะมีเยอะแหละ สถาปนิกคนคุมงานบัญชีทุกอย่างเขามีให้หมดแล้วถ้าคุณไปทำเองคุณนึกภาพเลยคุณต้องไปทำงานแทน100คนนี้
100 คนเลย
เป็นไปได้
บริษัทใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ครับ
<chuckles>
ครับค่าใช้จ่ายหลักๆนะครับก็จะแยกอยู่หลายๆอย่าง อันหนึงก็คือค่าที่ดิน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราตีเฉลี่ยมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 3-4 ล้านบาท ก็อันนี้นี่เราคิดเป็น 50 ตารางวาแบบในซอยย่อยเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ริมถนนบางนาเนี่ยก็คงหาไม่ได้ละฉะนั้นเปรียบเทียบกันก็จะเปรียบกันยากนิดหนึ่ง ครับผมโดยที่ค่าก่อสร้างนี่ครับก็จะอยู่ประมาณนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อตารางเมตร อันนี้ก็แล้วแต่สเปคเลย แต่ถ้าจะให้เทียบเท่ากับบ้านที่ดีได้ก็ต้องเกือบ30,000 ราคานี้มันจะอยู่ค่าก่อสร้างนี่มันอยู่ประมาณสัก 6-9 ล้านบาทครับ
ข้อดีของบ้านแบบนี้นะคะคุณได้บ้านถูกใจแน่นอนนั่นคือในกรณีที่สถาปนิกเก่งผู้รับเหมาดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองอย่างเนี้ยไม่ดีก็คือปัญหาตามมาแน่นอนนะคะอย่างเช่น
อืม ครับ
บ้านคุณอาจจะสร้างไม่ตรงแบบบ้างละบ้านไม่เนี้ยบบ้างหรือว่าหนักเข้าก็คือน้ำอาจจะรั่วอย่างนี้นะคะก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผมกว่าจะรู้จริงๆก็คือต้องเข้าไปอยู่บ้านนะครับความฝันของคุณก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายได้
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Nirvana Beyond Bangna at U Park ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปเราจริงๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel The List ของเราด้วยนะคะ
ครับผมไม่ชอบหรือชอบไงก็กดมาได้ครับ
<laughs>
ก็คลิปหน้าถัดไปนะครับก็เราจะพาไปดูคอนโดหรือบ้านหรูที่ไหนก็ติดตามกันดูครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แบบบ้านสั่งสร้างก็คือเหมือนที่นี่แหละ
อือฮึ
โดยที่ <laughs> ลืม
ต
ขออีกรอบ่
อถ้าจะไม่เอานะครับก็ตัดไปได้เยอะเลยประมาณล้านกว่าบาทครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ชั้น2กันครับ เป็นลามิเนตใช่ไหมครับ
วีเนียค่ะ
วีเนียครับเขาจะให้เป็นประตูเป็นลามิเนตเฮ้ยไม่ใช่วีเนีย
วีเนีย
เลยก็คือเขาจะให้ประตูเป็นวีเนียครับ
โอเค
เอาวีเนีย โอ้ย
โอเค
อ่ะ